สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนครูทุกท่านนะคะ วันนี้ก้อยมีเทคนิค AR worksheet มานำเสนอค่ะ เจ้า AR แปลว่าอะไรคะ มาจากคำว่า augmented reality ก็คือเป็นการฉายภาพเสมือนจริงนั่นเองนะคะ เราใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยในการทำ worksheet นะคะ ซึ่งการที่คุณครูจะทำ AR worksheet ได้ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์อย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในแอปพลิเคชันกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าเราควรจะประยุกต์ worksheet กันอย่างไรค่ะ ขั้นแรกจะขอแนะนำแอปกันก่อนนะคะ มี 2 ตัวคือ Quiver กับ Live Coloring ไปดูตัวแรกคือเจ้า Quiver กันค่ะ เปิดเข้าไปจะเป็นผีเสื้อสีฟ้าแบบนี้ปล่อยมันโหลดสักครู่นะคะ จะมี 2 ปุ่มที่เราสามารถกดได้ด้านบนคือแพ็กเข้าไปดูใบงานกันก่อนส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นตัวส่องค่ะ
เริ่มแรกขอให้คุณครูเข้าไปดูก่อนนะคะว่าเจ้าตัวแพ็กเนี่ย
มีรูปอะไรบ้าง มีทั้งเสียเงินและมีทั้งฟรีค่ะ ส่วนก้อยนะคะ เลือกใช้เฉพาะแบบฟรีเท่านั้นค่ะ เพราะว่าประหยัดตังค์ดีนะคะ ในแต่ละอันที่เป็นรูปฟรีนะคะ ลองกดเข้าไปดูว่ามีอะไรที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับวิชาของเราได้บ้างอ่ะ อันนี้เป็น volcano นะ เคยเล่นอยู่อันนี้สนุกมากแบบตื่นตาตื่นใจนะคะ มีระเบิดปะทุออกมาด้วยนะคะ อันนี้เป็น animal cell นะคะ กดเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีนี่อย่างเช่นตัวธงนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในสังคมได้ด้วยนะคะ หรือกดต่อไปเรื่อยๆค่ะ หาต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างโรงเรียนก้อยเนี่ยเป็นโรงเรียนของผู้ชายค่ะ ก็จะหาตัวการ์ตูนที่เป็นแนวผู้ชาย แนวหุ่นยนต์ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมมากเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะชื่อเจ้าตัว robot นั่นเอง นี่ตัวนี้นะคะสามารถแบบฉายออกมาและยิงกระสุนได้ด้วย เลิศมากอ่ะลองไปดูอันนี้คือแอปแอปแรกนะคะ ชื่อว่า Quiver ส่วนแอปต่อมาค่ะ คือเจ้า Live Coloring นะคะ กดเข้าไปอันนี้น่าสนใจ มีเพลงด้วยแล้วก็มีหัวข้อหลายอย่าง ส่วนมากในนี้ก็จะฟรีหมดเลย ไม่ต้องเสียเงินนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลดรูปภาพนิดนึง เราไปกดมีคำว่า play กับ print เนอะก็อย่าลืมไป print กันก่อน ไปดูกันก่อนว่ารูปอะไรน่าสนใจบ้าง ส่วนในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก้อยก็มักจะใช้ของ professions นะอันนี้คืออาชีพนะ ประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยนะคะ เอาออกมาดาวน์โหลดใส่อีเมลนะคะ แล้วก็ไปเอารูปมาตัดต่อใส่ใน worksheet ของเราตามแต่จินตนาการของครูเลยค่ะ นี่มีคริสต์มาสด้วยนะคะ เอาไปใช้ในช่วงคริสต์มาสได้ค่ะ หรือดูต่อไปเรื่อยๆเนาะเรามีอีกหลายอย่างน่าใช้ เจ้าตัว Dragon ก็น่าใช้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของรูปภาพในแอปของ Live Coloring ทุกคนลองไปดูนะ มันมีหลายรูปมากๆเลยน่าสนใจ วันนี้นะคะก้อยจะโชว์ worksheet ที่เอารูปไปตัดแต่งใน worksheet ของก้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแบบเป็นวิชาภาษาอังกฤษปริ้นออกมาในกระดาษให้สวยงามไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
เปิดกล้องขึ้นมาส่องไปที่รูปที่เราต้องการค่ะ ในใบ worksheet วันนี้ Unit 7 นะคะ worksheet 5 นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆสามารถกดไปที่ตัวลูกเล่นในเครื่องได้ด้วยนะ
Wow.
เด็กๆระบายสีไหนตัวการ์ตูนก็จะออกมาเป็นสีแบบนั้น ดังนั้นระบายสีให้สุดความสามารถไปเลยนะคะ มีหลายรูปค่ะ บางรูปก็กดไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าเวอร์ชันมันเก่าแล้วเนาะ บางรูปก็กดขึ้น ดังนั้นเด็กๆจำเป็นอย่างมากที่จะต้องปริ้นกระดาษออกมาและระบายสีให้สวยงาม
Wow.
หลังจากนั้นอัดวิดีโอแบบนี้ค่ะ ใช้การอัดหน้าจอนะคะ ครูก้อยก็ใช้ iPad เปิดส่องกับกระดาษแล้วก็อัดหน้าจอเอาค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ไปดูรูปต่อไปก็มีนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปเบอร์ 3 นี่ เป็น Ginger Bells นะคะ บางอันมันให้เราขึ้นโหลดนะคะ เด็กๆก็โหลดก่อนเอาอันที่ฟรีนะ อันที่เสียตังค์อย่าไปโหลดมันนะ เอาอันที่ฟรีก็พอนะคะไปโหลดขึ้นมาปุ๊บ มาแล้วนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเทคนิค AR ค่ะ เด็กๆไปลองเล่นดูและอย่าลืมทำวิดีโอส่งมาให้คุณครูเป็นคะแนนในวันนี้ด้วยนะคะ
หลังจากดูคลิปวิดีโอไปจริงๆไม่ยากเลยเนาะ มันทำให้ใบงานกระดาษธรรมดาดูน่าสนใจดูว้าวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เด็กๆชอบมากบอกเลย แต่ว่าความยากของมันในการออกแบบใบงานคืออะไร ก็คือแอปมันหายากมากเลยนะคะ ณ ตอนนี้ก็รู้จักอยู่แค่ 2 แอปเท่านั้นคือ Quiver กับ Live Coloring แค่นี้เองนะคะ คุณครูลองไปโหลดแอปแล้วก็เข้าไปดูรูปข้างในแล้วกันว่ารูปข้างในมีอันไหนที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับเนื้อหาของเราตามระดับชั้นของเราได้บ้างนะคะ จริงๆ AR Worksheet ไม่ได้ยากนะ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณครูของเราเนี่ยจะเอาไปออกแบบ Worksheet อย่างไร ในรูปหนึ่งรูปนะคะ ก็สามารถสอนได้หลายแบบมากเลยนะคะ ลองไปออกแบบกันดูละกัน ก็เชื่อว่าครูเราเนี่ยเก่งมากๆ ขอฝากเทคนิค AR Worksheet ไว้ด้วยนะคะ คุณครู ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนใบงานของคุณครูค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโออันต่อไป คุณครูถ้ามีอะไรอยากให้สอน อยากให้แนะนำ หรือคุณครูอยากจะแนะนำก้อยนะคะ เขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะ แล้วเราจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปกันค่ะ